Hi สวัสดีค่ะเนยญาณทิพย์นะคะ ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ ในคลิปนี้นะคะ ในปักนี้ค่ะ เดือนกันยายนนะคะ ก็วันนี้ก็จะมาทำนายนะคะ ดวงชะตาของชาวราศีกุมภ์นะคะ ของเดือนกันยา 2564 นี้นะคะ ก็ถ้ายังไงนะคะ ท่านใดนะคะ ที่ยังไม่ได้ติดตามเนยญาณทิพย์ก็สามารถ Subscribe แล้วก็กดหัวใจให้เนยด้วยนะคะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ เนยก็เป็นนะคะน้องใหม่ในวงการนี้เลยนะคะ โอเคนะคะ ก่อนเริ่มการทำนายนะคะ ต้องบอกว่าตรงนี้ค่ะ การที่เนยทำนายค่ะ 12 ราศีนะคะ ทุกราศีเลยก็ว่าได้ ตรงนี้ก็คือมันเป็นดวงรวม อาจจะตรงกับบางท่าน หรืออาจจะไม่ตรงกับบางท่าน ก็พิจารณาอย่างมีสตินะคะ ถ้าเกิดตรงนะคะ ก็เอาตรงนี้ไปเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต หรือถ้าเกิดว่าดูแล้วรู้สึกไม่ชอบไม่ถูกใจยังไงอะค่ะนะ หรือว่าไม่ตรงตามที่ต้องการอะก็อย่างที่บอกเป็นดวงรวมเนาะ ก็ปัดทิ้งได้เลยนะคะ ตรงนี้เนยไม่โกรธไม่ว่าแน่นอนค่ะ รักทุกคนนะคะ โอเค ถ้ายังไงเดี๋ยวเรามาเริ่มนะคะ ในส่วนของการทำนายของชาวราศีกุมนะคะ ประจำปักเดือนกันยายนนะคะ อันดับแรกนะคะ เนยจะดูโดยรวมแล้วก็จะมีเรื่องการงานนะคะ การเงินโชคลาภนะคะ การเรียนหรือจะเป็นในเรื่องของความรักโดยรวมไปก่อนนะคะ โอเค เรามาดูเรื่องงานนะคะ ของชาวราศีกุมว่าปักนี้เป็นอย่างไรนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยชาวราศีกุมเนี่ย ประสบปัญหาเรื่องการงานมาก่อนหน้านี้แหละ บางท่านอาจจะออกจากงานที่เก่าแล้วไปเจองานที่ใหม่นะคะ แล้วก็เฝ้ารอนะคะ จนได้งานที่ใหม่ แล้วก็ต้องบอกว่างานที่ใหม่นี้ค่อนข้างดีกว่างานที่เก่าแน่นอนค่ะ นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่า ในกรณีบางท่านนะคะ ก็ยังเฝ้ารองานใหม่ๆอยู่ แต่ถ้าเกิดว่าท่านยังไม่ได้ เร็วๆนี้ท่านจะได้งานใหม่และก็สมความปรารถนาอย่างแน่นอนค่ะ แต่ให้อดใจนะคะ รอนะ เพื่อที่จะได้รับสิ่งใหม่ๆ เร็วๆนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูซิว่าการงานเป็นในรูปแบบนี้แล้วอะค่ะ เรามาดูในส่วนของการเงินนะคะ ว่าจะเป็นยังไง จะมีความเกี่ยวข้องอะไรกับการงานเพิ่มเติมหรือเปล่านะคะ การเงินต้องบอกนิดนึงเลยนะว่าชาวราศีกุมเนี่ยต้องประคับประคองในเรื่องของการเงินมากๆเลย เพราะว่าค่อนข้างเดือดร้อนมากๆเนาะ ค่อนข้างร้อนเงินนะ ร้อนใจเลยก็ว่าได้นะคะ เจ็บปวดนะ เจ็บปวดเนาะช่วงนี้ค่ะ ก็ต้องประคับประคองนะคะ ค่าใช้จ่ายประคับประคองในเรื่องของการเงินของตนเองให้ดีๆนะคะ พยายามนะคะ manage ชีวิตตัวเองนะคะ จับจ่ายซื้ออะไรก็แล้วแต่นะคะ ให้ดูดีๆนะ เพราะไม่งั้นน่ะ มันจะแบบ มันจะไม่เหลือเลยก็ว่าได้นะคะ มันจะมีเรื่องเดือดร้อนให้ต้องใช้เงินอย่างแน่นอนเลยค่ะนะคะ โอเค แต่การงานอ่ะ ที่เราจะได้อ่ะคือยังไงก็ดีแน่นอนนะ ทีนี้ความสัมพันธ์เรื่องการงานและการเงินมาแล้ว ไปดูโชคลาภดีกว่า นะคะ โชคลาภเป็นยังไงนะของชาวราศีกุม จุดยากันยุงไว้ที่บ้านค่ะ
อืม
ก็เลยคันคอเลยทีเดียวค่ะ
มันเข้าคอ
ใช่ค่ะคุยกับแฟนๆนะคันคอเลยค่ะ <coughs> โอ้โห ช่วงนี้เนาะโชคลาภอะค่ะก็ไม่รู้ว่าเราเล่นหุ้นหรือว่าช่วยเหลือรัฐบาลอะไรก็แล้วแต่นะคะช่วงนี้ต้องบอกว่าต้องเพลาๆลงนะคะ ดวงมีโชคของชาวราศีกุมเนี่ยค่อนข้างลีบหลีจริงๆค่ะอันนี้ก็เล่นอย่างมีสตินะคะหรือจะเป็นถ้าเป็นโชคลาภเรื่องอื่นๆก็ไม่มีโชคลาภเสี่ยงโชคก็ไม่มีต้องบอกอย่างนี้นะถ้ามีก็ได้น้อยมากๆนะคะหรืออาจได้เท่าทุนกลับคืนมานะคะหรืออาจจะไม่ได้แล้วเสียทรัพย์อีกต่างหากฉะนั้นชาวราศีกุมต้องระวังการใช้จ่ายเรื่องเงินทุกอย่างเลยนะคะอันนี้ขอเตือนด้วยความเป็นห่วงนะคะ อ่ะ การงานการเงินและโชคลาภก็ได้ผ่านไปแล้วนะคะเดี๋ยวเนยจะมาดูในส่วนนะคะ การเรียนแล้วกันเนาะเรามาดูการเรียนดีน้องๆหนูๆนะหรือท่านใดที่ทำงานอยู่แล้วนะคะ แล้วกำลังแบบศึกษาต่ออยู่เนาะเรามาดูซิว่าช่วงนี้ค่ะท่านนะคะ การเรียนเป็นยังไงจะเรียนจบไหมอะไรจบไหมเนาะเพราะเรียนออนไลน์เนาะก็ไม่ได้ไปเรียนที่โรงเรียนนะ ก็ดูซิ ตรงนี้ก็ ท่านก็ตั้งใจนะคะในการเรียนครั้งนี้มากๆนะคะแล้วก็เตรียมรับเลยนะเตรียมรับกับเขาเรียกอะไรนะเหมือนเราประสบความสำเร็จอะ ค่ะก็ประสบความสำเร็จอะเนาะ ตามที่เราตั้งเป้าตั้งใจในการที่จะศึกษาตรงนี้ให้จบ น้องๆหนูๆนะคะก็ตั้งใจนิดนึงนะคือขี้งอนบ่อยอะไรประมาณนี้นะก็อาจจะแบบว่าเข้าตารางช้าไปนิดนึงในแต่ละวันนะคะก็ไม่งอนกันเนาะบางครั้งก็คุณพ่อคุณแม่ก็มีความประสงค์ที่แบบอยากจะให้เราอะค่ะตั้งใจเรียนในสิ่งที่แบบเป็นอนาคตของเราเนาะในสิ่งที่เห็นนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือแบบว่าท่านที่แบบทำงานไปด้วยนะคะแล้วก็ยังศึกษาอยู่เพื่ออนาคตของท่านเองท่านก็จะประสบความสำเร็จอย่างที่ปรารถนาไว้แล้วเพราะว่าท่านมีความตั้งใจมากเพราะว่าหนึ่งเลยการที่เราได้วุฒิการศึกษาตรงที่เราตั้งใจไว้ก็จะมาเพิ่มนะคะ up level ในเรื่องของการทำงาน up ตำแหน่งอะไรก็แล้วแต่แต่เห็นได้เลยว่าชาวราศีกุมก็จะมีการ up ตำแหน่งของตนเองในอนาคตอย่างแน่นอนค่ะ จบแล้วนะคะสำหรับเรื่องการศึกษาเราไปดูในเรื่องสิ่งที่ทุกคนรอคอยมากๆเลยนะคะก็จะเป็นในเรื่องของความรักนั่นเองนะคะความรักชาวราศีกุมนะคะโดยเฉพาะคนที่มีคู่แล้วนะคะเนยดูให้ทั้งคนมีคู่และคนโสดนะคะแต่อันดับแรกดูในส่วนของคนที่มีคู่ก่อนเนาะฉะนั้นคนที่มีคู่นะคะสำหรับชาวราศีกุมเนี่ยตอนนี้เป็นยังไงบ้างเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันสิ โอเค บางสิ่งบางอย่างอะนะคะ ด้วยความที่แบบเราเป็นคู่รักกันเนาะ อะไรที่มันถนอมน้ำใจกันได้ก็ควรจะถนอมเนาะ บางครั้งเราไปรับรู้เรื่องที่ไม่ดีขึ้นมา แต่มันก็ไม่ถึงขนาดแบบว่าร้ายแรงมากนะอะไรเงี้ย ก็ปิดตาบ้างอะไรบ้างก็ดีนะคะ ความรักยังสวยงามนะคะ ก็ ยังรักกันดีนะคะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรติด แต่ตรงที่ว่าบางครั้งมันเป็นนิสัยของแต่ละบุคคลที่ มันก็จะมีบ้างอะเนาะ คู่รักอะนะ หลุดออกมาหรืออะไรก็ยังเหมือนอยู่ในช่วงของการยังยอมรับไม่ได้เป็นบางอย่างอะไรเงี้ย บางท่านถึงขนาดคิดและทบทวนอีกแล้วว่าจะเอายังไงกับเรื่องนี้ดีอะไรเงี้ย แต่ก็ไม่ต้องถึงขนาดต้องเลิกลากันนะ แต่ก็คือยังประคับประคองกันไปได้อยู่ ตาหยีโดนควัน อ่ะ ก็ยังประคับประคองกันได้อยู่นะคะ ใจเย็นๆนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ถ้ารักกันนะคะ ก็รักกันต่อไป ถ้าไม่รักกันก็เลิกกันเลยค่ะ <laughs> อันนี้แม่หมอนะคะ ตลกค่ะ อ่ะ ต่อค่ะ คนโสด ราศีกุม เป็นยังไง เป็นยังไง ดูซิ ออกมาตรงนี้ คนโสดราศีกุมคะ ก่อนหน้านี้ไปโดนใครทำร้ายมา เราก็ยังฝังใจกับในอดีตอยู่นะคะ แล้วก็ยังรอคอยคนรักเก่านะคะ ซึ่งมันก็ไม่มีทางอะที่มันจะเป็นไปได้ เพราะเขาก็ไม่ได้คิดถึงเราแล้วอะ แต่เราก็ยังคิดถึงเขาอยู่ในเวลานี้ นะคะ ชาวราศีกุมเนี่ยก็คือแบบ ก็ยังไม่ได้เปิดใจรับใครนะคะ ตอนนี้ก็คือยังแบบมีอดีตที่แบบ ที่ยังทิ้งไม่ได้นะคะ ดวงนะคะ ทุกราศีที่เนยดูไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะสาว เป็นเพศ2เพศ3เพศอะไรก็แล้วแต่นะคะ ดวงตรงนี้ได้หมดทุกอย่างนะคะ แล้วต้องบอกนิดนึงนะคะ บางครั้งอ่ะ ชาวราศีกุมเนี่ยอารมณ์อ่ะจะค่อนข้างสองขั้วมีสองอารมณ์อันนี้ก็ต้องระวังตัวเองนิดนึงนะ มันอาจจะทำให้ความรักของคุณอ่ะบางครั้งมันก็กระเจิงได้เหมือนกันนะ แต่ที่ผ่านมาก็เจ็บปวดรวดร้าวไม่พอเนาะ ก็ยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจใครเข้ามาอีก ยังเฝ้ารอคนรักเก่า เฝ้าไปเถอะค่ะ เขาไม่กลับมาแล้วค่ะ เขาไปถึงดาวอังคารแล้วค่ะ เขาไม่กลับมาหาเราแล้ว สิ่งที่เราทำได้คือว่าเราต้องเดินหน้าต่อไปนะคะ ชาวราศีกุม เนยญาณทิพย์ก็จะฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ สรุปทุกอย่างของชาวราศีกุมหมดแล้วนะ ก็ สำหรับท่านใดนะคะ ที่ยังไม่ได้ติดตามเนยญาณทิพย์นะคะ สามารถ Subscribe และกดหัวใจให้เนยด้วยนะคะ ก็ดวงนี้เป็นดวงรวมเนอะอาจจะตรงกับบางท่านหรืออาจจะไม่ตรงกับบางท่านนะคะ ยังไงฝากผลงานใน TikTok เนยญาณทิพย์แม่หมอญาณทิพย์นะคะ YouTube เนยญาณทิพย์ด้วยนะคะ ก็ยังไงเดี๋ยวเนยก็ไปแล้วนะคะ ก็บ๊ายบาย เอาไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปความรักสีธาตุนะคะ ที่เนยจะทำลงอีกทีหนึ่งนะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย